สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องน้องพารวย นิวพาโชค นิวพารวยนำค่ะ
ครับ
มื้อนี้อุ๊ยฝันแปลกฝันเป็นตาย้านให้
เออ
ค่ะก็เลยตีเป็นเลขคือเก่าล่ะค่ะ
เออก็คือมีความฝันจะมาแบ่งปัน FC เนาะครับ
แม่นค่ะฝันบัดเทื่อเขาจังๆได้งวดนี้
อืมเพราะว่า
เดี๋ยวสิว่าถือมาเดี๋ยวสิบ่ว่าบ่บอกเนาะค่ะ
เออ
โอ้ยฝันคักฝันแน่ค่ะ
ครับ
หม้องนี้เนาะอันเพิ่นเฮ็ดใหม่ได้นี่
ครับ
นี่ขนาดเฮ็ดใหม่ได้นี่ค่ะ
เออเฮ็ดใหม่
มื้อนั้นนอนไปมาอยู่นี่ก็เดือนกว่าแล้วค่ะ แต่ว่าบ่เคยพ้อหยังแปลกๆจักเทื่อค่ะ
ครับ ครับ
มาอันนอนนอนไปนอนมา มีมื้อหนึ่งละฝันค่ะ
เออ
ฝันว่าอันนอนนี่ละนอนอยู่ที่นอนนี่ล่ะค่ะ
ครับ
เหมือนนอนทับอีหยังสักอย่างก็เลยเหลียวลงไปโอ้ย นอนทับคนแหม
อืม
สิเป็นแบบ บ่คนน่ะล่ะเป็นลักษณะคล้ายผีตัวซีดๆคนอวบๆใหญ่ๆเป็นผู้ชายแหมค่ะนอนทับเพิ่น
เออ เออ
เพิ่นละให้ข่อยมึงมานอนทับกูเฮ็ดหยังเพิ่นว่า
เออ
ฮ้องใส่
ครับ
ก็ด้วยดิ้นขนาดดิ้นแบบพยายามสิตื่นนะคะพี่นิว
ครับ
แบบสิตื่นสิลุกหนีก็บ่ได้
เออ
คือเคยโดนผีอำบ่ค่ะแบบนั้นเลยค่ะเพราะว่าตอนน้อยๆเคยโดนอำอยู่อุบล
เออ ครับ
กลับมาอยู่นี่ก็เป็นเทื่อแรกคือสิพยายามตื่นก็ตื่นบ่ได้
เหมือนโดนผีอำใช่ไหม
ใช่ตื่นไม่ได้ลุกไม่ได้นอนทับเพิ่นอยู่หันโดนเติบ
อ๋อ
ก็เลยโอ้ย บ่มากก็เมื่อย
ฝัน ฝันคืนไหน
2-3 มื้อที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อ
บัดนี้ตื่นขึ้นได้เนาะตั้งสติได้ก็เลยตื่น ก็เลยโอ้ยพ่อใหญ่นี่คือเป็นตาย้านแท้วะ
เออ
ก็เลยตั้งสติได้เลยว่าโอ้ยอย่ามาหาอำมันกันอีกเด้อว่า
เออแล้วแต่ตั้งแต่ย้ายมาแต่
คันข่อยมีโชคมีหมานข่อยสิเฮ็ดบุญไปหาเจ้าเจ้าอย่ามาอำข่อยซะข่อยย้านเด้อว่า
เออ
เป็นคนย้านผีเนาะค่ะ
ครับ แล้วตั้งแต่ย้ายมาอยู่เนี่ยเคยฝันแบบนี้สักทีไหม
ยังค่ะยัง แต่เว้านำ FC อยู่ได้ว่าอันโอ้ยมาอยู่นี่ส่งฝันดีเด้อค่ะส่งภูมิดี
อืม
แบบบ่เคยฝันเห็นผีจักเทื่อพี่นิว
ครับ
ก็จังว่างวดนี้นี่ฝันเห็นผีเต็มๆโอ้ยเป็นตาย้านแฮง
ฝันว่าเพื่อนมาอำงี้เนาะ
เพิ่นมาอำไปนอนทับผี
ฝันว่านอนทับแกเออ
ค่ะ
เออ
โอ้เป็นตาย้าน
เออพอจะจำหน้าตาเพื่อนได้ไหม
หน้า กลมๆอ้วนๆแหน่จักหน่อยค่ะแต่ว่าคนร่างใหญ่
เออ เออ
ค่ะแต่ว่าอันบ่เห็นหน้าชัดเดะแต่ว่ารู้สึกว่าสิกลมๆใหญ่ๆจังซี้ล่ะ
เออ เนี่ยหน้าตาแกแบบเนี้ย
แต่ว่าเพิ่นอ้วนบ่พี่นิวตัวจริงเพิ่นน่ะ
เออแกอ้วนเนี่ยหน้าอย่างนี้ใช่ไหม
คล้ายๆแบบนี้ล่ะค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าในฝันน่ะอ้วนตัวอ้วนตัวใหญ่
เออ
บ่อ้วนได้อ้วนคักขนาดนี้
หน้าแบบนี้ใช่ไหม
แบบท้วมๆแบบคนร่างใหญ่แล้วก็อ้วนๆท้วมๆน่ะค่ะ
เออ แต่หน้าที่เห็นเป็นคล้ายๆแบบนี้
เบิ่งใกล้ๆก็คือเลาเด้ล่ะเนาะเลาแม่นผู้ใดล่ะนี่
ตาของคุณตาของพี่
ตาพี่นิวบ่ค่ะ
ตาแก
อันโอ้ย
ก็คือในไลฟ์สดเราไม่ได้เอารูปให้ดูเนาะ
ค่ะ
ก็คือว่าในไลฟ์สดเราไม่ได้เอารูปให้ดูเราได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับผมที่ว่าที่ตาแกมาบอกเนาะที่เจ๊น้องนี่มานอนทับแกแต่แกก็ไม่ได้ถือสาดอกเพราะว่าแกก็เป็นปู่เป็นย่านะครับผม
นี่ล่ะค่ะลักษณะแบบนี้ นี่ล่ะ หน้าลักษณะนี่ล่ะค่ะแต่ว่า
เออ
มันเห็นบ่ชัดแต่ว่าคล้ายๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเราก็เป็นคนที่ร่างอ้วนๆท้วมๆบัดนี้ตื่นขึ้นมาเนาะว่าเหงื่อแตกเลยบอกไปมาก็เหงื่อแตก
เออ เออ เออ
ตื่นขึ้นมาไปถามไอ้นิวไปถามแม่ไอ้นิวเบิ่งเพิ่นก็จังเว้าให้ฟังเว้าให้ฟังเบิดเลยบัดนี้
อืม
คือตรงนี้นี่เพิ่นก่อนสิเป็นบ้านเพิ่นสิปลูกเป็นบ้านชั้นเดียวก็ปลูกห้องหนึ่งเนาะแล้วก็มีห้องน้ำต่อออกไปแต่กี้มันเป็นเถียงนาน้อย
อืม อืม
หม้องผู้ใหญ่อันตาพร้อมนี่นอนเลาชื่อพร้อมบ่
มันเป็นกระท่อม
เป็นกระท่อมน้อย
มันเป็นกระท่อมน้อย
ค่ะเพราะว่ายามมื้อแลงยามกลางคืนกับยามมื้อเช้าเลาก็สินอนอยู่นี่ผู้เดียวกลางคืนก็นอนผู้เดียว
อืม อืม
ข้อยน่ะนึกว่าเลานอนอยู่ในบ้าน
อืม
บ่แม่นเลานอนอยู่นี่หม้องกระท่อมนี่เพราะว่าเห็นเขาว่าอันเวลาเข้าห้องน้ำจั่งลุกไปง่ายเพราะว่าห้องน้ำอยู่นอกบ้านเนาะ
อืม อืม
บ้านสมัยแต่กี้
อืม
เพิ่นเฮ็ดห้องน้ำไว้นอกบ้านเพิ่นบ่ได้เฮ็ดห้องน้ำไว้คือซุมื้อนี้เดะ แล้วทีนี้แกก็อันนี้แม่นิวเว้าให้ฟังเด้บัดนี้มีมื้อหนึ่งเนาะเลาช็อก
อืม
แล้วก็ไปกะทันหันกลางดึก
เออ
ก็ช่วงตีหนึ่งกลางดึกนี่ล่ะแต่ว่าแม่นิวไปเห็นตอนตี 5คือเลาแข็งเลาไปแล้วนะ
อืม
อู้เลาตายใส่นี่ค่ะพี่น้อง
อืมปรากฏว่า
บ่มีไผบอกเลย
เออ มันก็เป็นบ้านของเราบ้านแกนี่แหละเราอาจจะมันตรงกับจังหวะวันพระแล้วมันก็ตรงกับจังหวะ
ค่ะ
อันนี้หรือเปล่าแกก็อาจจะอยากได้ส่วนบุญอะไรแบบนี้ละมั้งเนาะ
ไม่แล้วที่เรานอนคือตรงกระท่อมน้อยเก่า
มันตรง
ตรงๆเลยอ่ะ
ก็คือว่าตรงที่บ้านสร้างใหม่มันสร้างทับ
ค่ะ สร้างทับ
ตรงกระท่อมมันน้อย
หม้องเลานอนตายซะว่าง่ายๆ
เออ
ก็จังว่าโอ้เป็นตาย้านเนาะ
อืม อันนี้คือหน้าตาของแกหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ตีเลขไว้ก่อนแม่นค่ะแบบนี้เลยแหละแต่ว่าบ่ในฝันบ่เห็นชัดปานนี้
เออ เออ
เห็นแบบลางๆแต่ว่าจำโครงหน้าได้
อืม
จังว่าอายุเพิ่น78ปี
อายุเพิ่น78ปี
ค่ะ ก็เลยเอา เฮาเป็นแม่หญิงก็เลยเอา4ใส่เนาะค่ะเป็น478บ่เทื่ออยากได้3ตัวจั่งได้หลาย
อ๋อเราก็เลยตีเป็นเลข
ค่ะ
อืม
อยากได้3ตัวจั่งซี้จั่งสิได้หลาย
ก็ ก็เจอถ้าเพื่อนอยากจะได้ส่วนบุญจริงๆเพื่อนก็ต้องยู่ใส่ตัวนี้นะเออเพื่อนก็ต้องยู่ใส่ตัวนี้478นี่แหละเพื่อที่ว่าทางแอดมินเนี่ยจะได้อุทิศบุญส่วนกุศลไปให้แก
ต้องให้หวยค่ะ แม่น ค่ะ
แต่ปกติก็ทำให้อยู่แล้วนะครับผมทุกครั้งที่ทำบุญก็จะ
จ้ะ
อุทิศบุญให้แกตลอดนะเป็นคุณตาของแอดมิน
แต่ว่าคันอยากได้บุญใหญ่นี่ให้มันเข้าเด้อ3ตัวนี่
ครับ
ค่ะ ก็เลยบอกอาทิตย์ตื่นขึ้นมาอธิษฐานว่าอันโอ้ยพ่อใหญ่เจ้าอย่ามาหลอกข่อยแนวนี้เด้อข่อยเป็นคนย้านผีแฮงแท้เด้ใช่ปะ
อืม
ก็เลยตีเป็นเลขเนาะ478เพราะว่าเพิ่นบ่เคยมาหาไผแม่นบ่
อืม
เพิ่นก็บ่เคยเฮ็ดไผนะมาเฮ็ดมาเข้าฝันมาอำเฮาจั่งซี้
อาจจะเป็นต่างบ้านต่างเมืองแล้วก็เพิ่งย้ายมาอยู่หรือเปล่า
ค่ะ เพิ่นอยากมาขอส่วนบุญบ่จัก
ครับก็มีส่วนนะเพราะว่า
โอ้ยประตูปิดเอง เจ้าคือบ่ปิดประตูมันสนิท
อ่ะ
ประตูมันปิดเองเมื่อกี้นี่ โอ้ย แฮงเว้าเรื่องผีอยู่เนาะ
จะเป็นอะไรตอนกลางวัน
มันปิดเองแหม
<chuckles>
ก็เลยตีเป็นอายุเนาะ478ค่ะแล้วก็คืนที่สองฝันเห็นผู้ชายอีกแล้วลักษณะคล้ายๆกันแต่ว่าเหมือนจะเป็นคนละคน
อืม
หรือว่าเป็นคนเดียวกันก็บ่ฮู้ คือเพิ่นลอยลงมา ลอยลงมาได้เด้ เพิ่นก็ไปอยู่ในมือเพิ่นน่ะเพิ่นกำงูน้อย
อ่า
งูเขียวตัวทอนิ้วก้อยนี่ค่ะตัวน้อยแฮง
อ่า
กำมาเด้ให้น้องก็เลยหยิบเอานำเพิ่น
ครับ
ก็เลยจมโอ๊ยแฮ่งย้านงูอยู่ก็เอางูมาฝากกันเนาะเลยว่า
อ๋อ
ก็ฝันคักคือกันเด้ฝันเพิ่นเอางูน้อยมาให้
เออ
เอามือนี่กำมาเด้ค่ะ
อืม
มือกำมา
เออครับ
ก็ตีง่ายๆเป็น57เลยเพราะว่างูน้อยเป็น7คันฝันเห็นพญานาคจั่งสิเป็น9ตามลัทธิเนาะค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมั่นใจคือกัน57นี่
อัน เราก็เลยตีเป็นตัวเลขเนาะ
ค่ะ
แต่ก็ตั้งใจจะตีเป็นเลขโดยเฉพาะนี่แหละเพราะว่าก็อยากได้แนวทางมาฝาก FC เนี่ยเนาะ
แม่น ค่ะเพราะเทื่อมันเข้า คันมันเข้ามา478หรือ57จั่งซี้เราก็ ตั้งใจเราก็บ่ได้ซื้อดอกแต่ว่าเราสิจกทุนจกเงินเดือนเราสิไปเฮ็ดบุญให้เพิ่นแต่ว่าเราก็อยากบอกเลข
อืม
FC ถูกเพื่อสิได้กู้ชื่อเสียงมาเนาะพี่นิวก็อยากให้
ครับ
FC ได้นำนะคะ ค่ะ57 57ก็เน้นเนาะค่ะ
ครับ
เพราะว่าฝันเหมือนสิ
ก็
มาบอกเลขมากกว่าเดะ มากกว่าคุณตามาหาคุณตาบ่รู้ว่าเลามาบอกเลขหรือมาหลอก
อืม
แต่ว่า57นี่เหมือนเขามาบอกเลข
อืม
คือเอามือนี่กำงูน้อยมาให้
เออ
มือก็5เนาะงูก็7 ค่ะ
ครับก็ตีง่ายๆเนาะ
แล้วก็ เลขล่างนี่คิดมากเนาะค่ะนี่
ครับ
มันเป็นในใจมาหลายงวดแล้วมันบ่ทันออก
งวดก่อนมันก็อายุของพี่เด้
ค่ะ
ที่ตามแล้วมันไม่ออก
อายุพี่นิว
อ่า
ตามมาหลายงวดแล้ว
อืมครับเอาจับดี
อันนี้เน้นล่างด้วยค่ะ FC เน้นล่าง27นี่ แต่ว่าบนล่างไว้ก็ดีนะคะ
ๆครับส่วนเลขวิ่งนี่เป็นของเรียกเพื่อนเนาะวิ่ง 5และ 7
เลขวิ่งนี่เป็นของเพื่อนค่ะบ่จับคู่มาให้ค่ะเมื่อวานนี้สิได้แต่เลขวิ่งเพิ่นเพราะว่ามันก็หลุด2งวดเนาะเพิ่นก็เลยเซาส่งมาให้ แต่ว่าทำไมยังส่งเลขวิ่งมาให้ใช่ไหมพี่นิวเพราะว่ามันเข้ามาทุกงวดทุกงวด
อืม
เลขวิ่งนะคะงวดเมื่อกี้ก็เข้าวิ่งบน1เนาะ ล่าง6กับ9ก็คือเพิ่นเน้นบนเน้นล่างมาให้ แล้วก็เข้าตรงๆด้วยนะ
ก็มี FC บางท่านก็ คอมเมนต์มาเนาะโอ้ยเข้าเลขวิ่งก็ดีแล้วเอ็น
แต่มันเข้าทั้งบนทั้งล่างก็เลยว่า
ครับ
วิ่งเพิ่นนี่กับแม่นคือกัน
เป็นเพราะว่าจับคู่มันจับไม่ถูกเนาะ
ก็เลยยังตามแต่เลขวิ่งมาให้ FC คือเก่าเนาะ
ครับก็มี FC หลายท่านก็ขอมา
ค่ะ
ก็ เอาลงก่อน ก็เป็นแนวทางของเจ๊น้องเนาะเป็นแนวทางความฝันก็ไม่เคยฝันอย่างนี้สักทีก็เลยอยากได้แนวทางอยากได้ตัวเลขมาแบ่งปัน FC เนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอกำลังใจ FC นะครับผมคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับผมเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวแอดมินทั้งสองคนจะพยายามหาแนวทางดีๆมาฝาก FC เนาะนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
จ้ะ สวัสดีค่ะ